สวัสดีครับผมวันนี้ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะทำคะน้านะครับคะน้าหมูสด เตรียมเครื่องไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปทำกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะเจียว พริก กับกระเทียมก่อนนะครับ หอมไปเลย เสร็จปุ๊บเราก็เอา หมูลงไปเลยนะครับ หมูชิ้นนะครับผมวันนี้ ผัดหมูให้สุกไปเลย เราเติมน้ำนิดนึงนะครับ ใส่น้ำนิดนึง หมูเริ่มสุกแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันเลยนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับผมนิดหน่อยแล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับ นิดนึง อ่าปึ๊บแล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะครับ นิดนึง มันไม่ค่อยออกนะครับมันโดนอากาศ โอเคครับผมผัดเลยครับทีนี้ อ่าเดี๋ยวเราจะเอาส่วนที่มันเป็นก้านนะครับผมลงไปก่อนนะครับ มันสุกยากครับผมต้องเอาลงไปก่อน โอเคครับผม มะเขือเทศนะครับเพิ่มสีสันลงไป ใส่ใบลงไปเลยครับ อ่าโอเคครับผมเรียบร้อย รอสุกครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยแล้วครับ คะน้าหมูสดนะครับ เดี๋ยวรอให้ผักมัน ยุบตัวลงนิดนึง คะน้านี้เราต้องเอาไปแช่น้ำน้ำเกลือก่อนนะครับ ล้างน้ำเกลือเพื่อล้างสารเคมีนะครับ กลัวมันแห้งก็เติมน้ำไปอีกครับผม เติมได้เรื่อยๆครับ วันนี้ผัดคะน้าของเราก็เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับผม ดูแล้วก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ คะน้าหมูสด ของเรา สุกเป็นที่เรียบร้อยครับผมตักเสิร์ฟได้เลย นี่ หมูแบบเน้นๆนะครับ อู้ ไหน ไม่ค่อยมีผักนะครับส่วนมากจะเป็นหมูนะครับ โอเคครับผมกินข้าวเย็นด้วยกันนะครับ